ยังไง
ฟันหลุดแล้วดีใจด้วย คลิปนี้มันเป็นคลิป staycation นะ ซึ่งคลิปที่1น่าจะลงหลังคลิปเนี้ย มันเป็นความผิดพลาดเล็กน้อย เริ่ม EP 2 ก่อน แล้วเรนนี่ฟันหลุดแล้ว แต่ EP 1 ที่จะลงคุณจะได้เห็นว่าหลุดยังไง จินเรนนี่
Yes.
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ เอ็มควอเทียร์
ตรงนั้นตรงตึกนะคะ
ตึกเนี้ยเนี่ยดูในจอนี่ พี่พอถ่ายนี่
เรนนี่จะเบื่อไหม
วันนี้ไม่น่าเบื่อนะ วันนี้มีอะไรให้ทำ โอเค
เรามาถึง emjoy ที่ชั้น 2 ศูนย์การค้า the emquartier แล้วค่ะเรนนี่ไม่รู้ว่ามีอะไรให้ทำ แต่พ่อบอกเราไม่น่าจะเบื่อนะ แล้วเดินมาเจอปราสาทที่มีการ์ตูนเต็มเลย พี่จินกับเรนนี่ตกใจมาก คนที่บ้านเขาคูลมากเลยค่ะ ที่นี่มีชื่อว่าคาคาโมะคาคาโนะไม่ใช่ kumo ค่ะ
เอาไปเลย
เดี๋ยวให้เลือกตัวละครตรงนี้ได้เลย
คุณครูให้เลือกว่าอยากปั้นอะไร
เรนนี่ตัวไหน
เรนนี่เลือก pony ส่วนพี่จีนเลือก fairy ค่ะ อย่างแรกเราต้องเลือกสีก่อน พี่จินเลือกสีม่วงชัวร์
เรนนี่ยืดแบบนี้ให้คุณครู10 ทีโอเคไหมคะ
เวลาผสมสีก็ต้องยืดเข้ายืดออก10 ทีค่ะ
ทำมือหรือเปล่า แล้วก็หมุนหมุน
โพนี่ยืนไม่แข็งแรงค่ะ คุณครูเลยมาช่วยเรนนี่ เรนนี่ชอบของพี่จิน สวยมากค่ะ ของเรนนี่ก็สวยเหมือนกันค่ะ
kumo Creative Studio ที่นี่ใช้ Claywork เป็นดินปั้นสำหรับเด็กค่ะ ไม่เหนียวเลอะเทอะและไม่เป็นพิษด้วย ดินเขาเป็นดินโพลิเมอร์เชื้อน้ำ จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆได้ แล้วยังช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ ที่นี่จะเป็นระบบเรียนรู้แนวคิดใหม่ ดึงความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆพร้อมหลักสูตรสร้างประสบการณ์เวิร์กช็อปสนุกๆ พัฒนาสมองและจินตนาการอย่างต่อเนื่องสำหรับเด็กๆตั้งแต่ 2 ขวบถึง 15 ปีเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 เราไปต่อที่ Mahidol Music Academy ค่ะ
นี่คืออาจารย์ณรงค์
ครับเป็นคณบดีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ครับที่
อาจารย์ใช่ไหมพูดถูกไหม
mahidol
แล้วที่นี่ก็จะสอนเด็กๆเยอะเลย
ใช่ที่เนี่ยครับเหมือนเป็นสาขาขยายออกมาจาก mahidol อย่างที่ทราบก็คือ mahidol เราสอนเรื่องดนตรีมานาน เราก็เลยอยากขยายโอกาสออกมาให้เป็นเด็กเล็กมากขึ้นนะครับ
ครับ
โรงเรียนเนี้ยก็เลยเกิดขึ้นจากความร่วมมือของเรากับเอ็มควอเทียร์
เอ็มควอเทีย
ที่นี่จะสอนดนตรี และคุณครูสอนเป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ แต่ถ้าใครอยากเรียนเป็นภาษาไทยก็ได้เหมือนกันค่ะ
So yeah, it's the same color, same shirt, same style. Okay, and the long, same long hair. I should wear some wig, something, make it long.
ตอนเริ่มเรียนคุณครูให้จินทำมือเป็นโดนัท เวลานั่งให้เรานึกว่าเป็นเจ้าหญิง จะได้นั่งหลังตรงๆค่ะ
Are you gonna be Elsa instead? And he's Anna? How about that?
จินได้เล่นเปียโนพร้อมกับคุณครู คุณครูชมจินว่าจินเล่นดีด้วยนะคะ
Good job.
การเรียนที่นี่จะถูกออกแบบให้เหมาะกับเด็กแต่ละคน พร้อมให้เด็กเรียนรู้และค้นหาศักยภาพทางดนตรีที่ตอบโจทย์ของตัวเองค่ะ และการเรียนดนตรีช่วยในเรื่องการจดจำของเด็กๆด้วยนะคะ
ลาก่อนลาก่อนลูก อันนาโอเค อันนาสวัสดีครับ
ตอนเรากำลังเดินมาอีกที่เราผ่านงานกิจกรรม emjoy chitandshare ที่เขาจะมีจัดทุกเดือนด้วยค่ะ เป็นงานที่คุณพ่อคุณแม่เข้าร่วมฟังการแชร์ประสบการณ์เรื่องการเลี้ยงลูกได้นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ playchef นะคะ
ที่นี่เป็นโรงเรียนสอนทำอาหารที่มีหลักสูตรและพื้นที่การเรียนรู้สำหรับเด็กโดยเฉพาะเลยค่ะ
วันนี้พี่ดินกับเรนนี่จะทำคุกกี้รูปหมีนะคะ เรนนี่ชอบทำขนมมาก ขั้นตอนแรกคุณครูบอกว่าให้เราตวงส่วนผสมลงไป พี่จินตอกไข่ เรนนี่ใส่วานิลลา พวกเราตั้งใจทำกันมากนะคะ พ่อจ้องพวกเราด้วยค่ะ เรนนี่ว่าพ่อน่าจะหิวนะคะ คุกกี้กลายเป็นหมีแล้ว น่ารักนะคะ
เดินมาถึงที่สุดท้ายแล้วค่ะ ที่ KX Smart Play เป็นพื้นที่การเรียนรู้สำหรับเด็กๆ ที่พัฒนากิจกรรมโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
เรามาเปิดพื้นที่ให้เด็กได้มาเรียนรู้ผ่านการเล่นและลงมือทำ
ตอนเข้าไปจินนึกว่าเราจะต่อเลโก้เฉยๆ แต่พี่ให้เราต่อเลโก้ แล้วก็มี experiment ให้เราลองด้วยค่ะ
ใช่
เราเอาเลโก้ไปต่อเป็นสะพาน แล้วก็เอาของหนักๆมาวางดูว่าสะพานจะพังหรือเปล่า
โอเค
ไหม หรือว่าอะไร โอเค เราจะต้องมีการออกแบบและวางแผนก่อน วาดเลยค่ะ
ถ้าสะพานพังเราก็คิดแล้วก็ออกแบบใหม่ พี่ๆใจดีมากเลยค่ะ คอยแนะนำว่าเราต้องทำยังไงต่อ เพื่อให้สะพานแข็งแรงขึ้นค่ะ
ผ่านไหมคะ
คราวนี้สะพานวางของไม่หักแล้ว
เดี๋ยว สบาย สบายอ่ะผ่านอ่ะติ๊กถูกเลยค่ะผ่าน วางตรงกลางเลยโอ้สบายมากช่วยกันช่วยกัน เย้
กิจกรรมนี้เหมาะสำหรับเด็กและผู้ที่สนใจนวัตกรรมโดยเน้นทักษะ critical thinking creativity communication และ collaboration เชิญชวนให้บ้านไหนที่กำลังหากิจกรรมให้ลูกทำ สามารถมาที่ emjoy ศูนย์การเรียนรู้สำหรับเด็กที่ศูนย์การค้า the emquartier ได้นะคะ ที่นี่มีสถาบันและกิจกรรมหลากหลายให้เลือกเข้าร่วม ตอบโจทย์ความชอบและความสนใจของเด็กที่แตกต่างกันออกไปค่ะ